สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยครับ เริ่มต้นกันที่สื่อญี่ปุ่นตัดเกรดชนาธิปเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยนัดแรกเจลีกทีมญี่ปุ่นเล็งคว้าธีรศักดิ์เผยพิมายครับชนาธิปสงกระสินแนวรุกกัปตันทีมชาติไทยครับประเดิมเกมแรกในศึกเจลีกฤดูกาล 2022 ให้กับคาวาซากิฟอนโตเร่ซึ่งเกมนี้นะครับโทรุโอนิกิครับมีการจัดส่งชนาธิปยืน11ตัวจริงเป็นเกมที่2ติดต่อกันทางสื่อยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นครับได้มีการระบุข้อความถึงแนวรุกทีมชาติไทยวัย 28 ปีว่าชนาธิปมีการเลี้ยงบอลในพื้นที่แคบได้อย่างดีเยี่ยมและการผ่านบอลด้วยความเฉียบคมโดยเฉพาะในครึ่งแรกสื่อญี่ปุ่นยังระบุว่าชนาธิปยังใช้เวลาอีกเล็กน้อยและเขาจะกลายเป็นกองหลังใหม่สำคัญของทีมสังเกตเห็นว่าตอนนี้นะครับเขายกระดับขึ้นไปอีกขั้นแล้วโดยทางสื่อญี่ปุ่นให้คะแนนชนาธิปนะครับในเกมนี้ 5.5 คะแนนซึ่งมากเป็นอันดับที่ 3 ของทีมโดยอันดับที่ 2 ครับเป็นเรียนโรดามิยาวครับได้รับ 7 คะแนนครับ ส่วนอันดับที่ 1 ครับ Man of the Match ได้รับ 7.5 คะแนนเป็นของจุงซุงระยองครับมือกาวทีมชาติเกาหลีใต้ของทีมครับ ทีมญี่ปุ่นเล็งคว้าธีรศักดิ์เผยพิมายครับกลายเป็นหนึ่งในนักเตะทีมชาติไทยครับที่ได้รับการจับตามองอย่างมากในตอนนี้สำหรับธีรศักดิ์เผยพิมายกองหน้าทีมชาติไทยชุดลุยศึก AFF U23 ครับที่เหมาคนเดียว2ประตูพาทีมชาติไทยชุด19ปีครับถล่มเอาสิงคโปร์ชุด23ครับไปถึง 3-1 ซึ่งล่าสุดนะครับกระแสมาแรงอย่างมากทีมญี่ปุ่นในศึกเจลีก2ครับมีความสนใจที่จะคว้ากองหน้าทีมชาติไทยรายนี้ไปร่วมทีมซึ่งทาง J2 ครับมีโปรเจกต์ใหญ่เตรียมเดินหน้าดึงดาวรุ่งจากเอเชียไปร่วมทีมธีรศักดิ์เผยพิมายนั้นกลายเป็นนักเตะที่มีฟอร์มร้อนแรงที่สุดในรายการ AFF U23 แชมเปี้ยนชิพ 2022 ครับที่กำลังแข่งขันกันประเทศกัมพูชาโดยแมตช์ล่าสุดครับธีรศักดิ์เองสร้างสถิติยอดเยี่ยมมากที่สุดถึง 6 รายการทั้งมีโอกาสยิงมากที่สุดของเกมเป็นผู้เล่นที่สร้างโอกาสยิงมากที่สุดสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่งมากที่สุดจ่ายบอลในพื้นที่สุดท้ายมากที่สุดเป็นผู้เล่นที่ชนะดวลลูกกลางอากาศมากที่สุดและเป็นผู้เล่นที่ยิงประตูมากที่สุดครับสถิติดังกล่าวครับเหนือกว่านักเตะชุด 23 ปีของสิงคโปร์ทุกคนไม่แน่ว่าเจลีกเลก 2 ครับเราอาจจะได้เห็นมาดามแป้งส่งกองหน้าเจ้าของฉายานิวธีรศิลป์ไปชุบวิชาที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งปัจจุบันนะครับ J2 เองมีกองหน้าของไทยที่เราค้าแข้งอยู่ตอนนี้ก็คือสิทธิโชคภาโสที่สังกัด FC ริวกิวครับ ข่าวต่อมาครับกุนซือของทัพช้างศึกครับชุดลุยศึก U23 ชิงแชมป์อาเซียน 2022 ที่ชื่นชม Dekthai แบกอายุกล้าเล่นกับเวียดนามย้ำสิ่งที่มีค่ามากกว่าชัยชนะคือประสบการณ์ที่พวกเขาจะได้รับจากการแข่งขันในครั้งนี้ วันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับณสนามบรินสเตเดียมครับฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีลงทำการแข่งขันนัดที่ 2 พบกับทีมชาติเวียดนามก่อนจะพ่ายไปด้วยสกอร์ 0-1 จุดทำให้นะครับจบลงด้วยการเป็นรองแชมป์กลุ่ม 4 แต่ยังผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศต่อไปโดยหลังจบเกมนะครับซามาโร บาเรโรกาเชียเปิดเผยว่าเกมในวันนี้นะครับเป็นการเรียนรู้ที่ดีสำหรับนักเตะของเราในการเจอกับทีมอย่างเวียดนาม U21 ที่มีอายุมากกว่าเราเล็กน้อยเราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้และสร้างโอกาสได้หลายครั้งแต่เราก็ได้เรียนรู้ครับเราสร้างโอกาสได้เยอะมากโดยเฉพาะในครึ่งหลังที่เรานั้นทำไม่ดีกว่าในครึ่งแรกเราเร่งเกินไปในหลายจังหวะเรามีโอกาสทองจากธีรศักดิ์ในครึ่งหลังครับแต่เราคิดว่าเราทำไม่ดีกว่าครองบอลได้มากกว่าถือเป็นบทเรียนที่ดีในการเตรียมตัวสำหรับรอบต่อไปที่คาดว่าจะเจอกับสถานการณ์แบบนี้ครับหากว่าเรามีโอกาสที่เจอกับเขานัดชิงชนะเลิศก็หวังจะเล่นได้แบบครึ่งหลังอีกครั้งหนึ่งตลอด 90 นาที สิ่งสำคัญก็คือเราทำประตูไม่ได้จากโอกาสที่เราสร้างขึ้นผมไม่กังวลเท่าไหร่ครับเพราะนี่คือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้แต่ผมภูมิใจที่นักเตะของเราสู้จนจบเกมเราไม่ยอมแพ้เราไม่ถ่วงเวลาเราพยายามเอาชนะเพราะความจริงในเกมนี้เราเสมอก็ได้หรือแพ้ก็ได้แต่เราพยายามที่จะเอาชนะพวกเขาเรากล้าที่จะเปิดหน้าแรกพยายามเปิดเกมบุกสร้างโอกาสได้อย่างมากมายแต่เรายิงไม่ได้การต้องเตะอย่างต่อเนื่องหลังจากนี้ไปนะครับมันสำคัญมากๆที่เราจะต้องทำงานร่วมกันกับหมอนักกายภาพและโค้ชฟิตเนสเราจะต้องฟื้นฟูสภาพร่างกายให้กับนักเตะกลับมาสมบูรณ์ให้เร็วๆที่สุดโดยตอนนี้นะครับเราต้องโฟกัสไปที่เกมรอบรองชนะเลิศที่เราเนี่ยจะต้องเอาชนะให้ได้และเข้ารอบชิงชนะเลิศต่อไปผมคิดว่าวันนี้นะครับแฟนบอลเราน่าจะภาคภูมิใจกับทีมของเราที่สู้ตลอด 90 นาทีโดยปราศจากความกลัวสร้างโอกาสได้อย่างมากมายเราขอโทษที่เรายิงประตูพวกเขาไม่ได้และไม่มีแต้มจากเวียดนามเรารู้ดีถึงความเป็นอริกันของสองชาติแต่ตอนนี้เราต้องมองบวกและหวังว่าเราจะเข้ารอบชิงชนะเลิศและเจอกับพวกเขาและเอาชนะพวกเขาให้ได้สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะครับทีมชาติไทยจะพัก1วันนะครับก่อนลงสนามพบกับสปป.ลาวครับในรอบรองชนะเลิศโดยจะแข่งขันกันที่สนามมรดกเตโชในวันพฤหัสบดีที่ 24 กุมภาพันธ์เวลา 16 นาฬิกานะครับถ่ายทอดสดนะครับทาง 2 for You ครับ ข่าวต่อมาครับแฟนบอลเวียดนามคนหนึ่งครับโดนสวนกลับหลังโพสต์แฉะทีมชาติไทยครับหลังจบเกมที่ดาวทองชนะช้างศึกในศึกU23 ชิงแชมป์อาเซียนความเคลื่อนไหวหลังจบเกมที่ทีมชาติเวียดนามนะครับเอาชนะทีมชาติไทยไป 1-0 ครับในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่สนามบริสเตเดียมประเทศกัมพูชาในวันอังคารที่ผ่านมาเข้ารอบรองชนะเลิศด้วยกันทั้ง2ทีมอย่างไรก็ตามครับหลังจากจบเกมครับแฟนบอลเวียดนามคนหนึ่งนะครับเข้ามาคอมเมนต์ในเพจฟุตบอลเวียดนามว่าไทยคงจะอ้างว่านักเตะของคุณนั้นมีอายุเพียง 19 ปี หลังจากนั้นนะครับไม่นานก็มีแฟนบอลชาวไทยครับเข้ามาคอมเมนต์โต้กลับจำนวนมากมายเช่น ไทยเอาชุด U19 มาสู้แต่พวกคุณชนะแค่ 1-0 ก็ไม่เท่าไหร่นะนักเตะเวียดนามง่วงกันไหมนอนมากกว่าเล่นเสียอีกไม่เน้นยิงเยอะเน้นนอนนานเล่นอยู่จนถึง 75 นาทีครับที่เหลืออีก 15 นาทีไว้นอนครับเหงียนที่หลังจากนอนยาวแบบนี้นะครับเอาหมอนมานอนด้วยกันไหมเป็นต้นนะฮะอันนี้ก็เป็นการแฉกันค่อนข้างแรงนะฮะ ข่าวต่อไปครับสรุป4ทีมสุดท้ายศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีพร้อมโปรแกรมรอบรองชนะเลิศความเคลื่อนไหวการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีครับหรือ AFF U23 Championship 2022 ครับล่าสุดนั้น4ทีมผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 1 ก็คือลาวครับ 2 ก็คือติมอร์เลเต้ 3 ไทย 4 เวียดนามซึ่งโปรแกรมรอบรองชนะเลิศครับ โปรแกรมทีมชาติเวียดนามครับซึ่งเป็นแชมป์กลุ่ม B จะพบกับทีมชาติไทยครับทีมอันดับที่ 2 ซึ่งมีคะแนนดีสุดในวันที่ 24 กุมภาพันธ์เวลา 16 นาฬิกาตรงคู่ต่อไปครับติมอร์เลเตแชมป์กลุ่ม A ครับพบกับทีมชาติเวียดนามแชมป์กลุ่ม C วันที่ 24 กุมภาพันธ์เวลา 19:30 น.ครับ ข่าวต่อมาครับเรามาดูฝั่งของไทยลีกกันบ้างครับผู้จัดการทีมชลบุรี FC ครับเผยสาเหตุที่ฟอร์มตกนะฮะเพราะนักเตะหลักของทีมนั้นพาเหรดกันเจ็บระนาวหลายรายครับย้ำเกมเจอกับทรูแบงคอกยูไนเต็ดวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้ขอคว้าชัยชนะเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาสู่ทีม บิ๊กบอลครับผู้จัดการทีมฉลามชลชลบุรี FC ครับย้ำชัดปัญหาที่ทำให้ฉลามชลนั้นฟอร์มสะดุดเป็นปัญหาเพราะว่าการบาดเจ็บของบรรดาแข้งตัวหลักหลายรายครับโดยพยายามเร่งฟื้นฟูให้กลับมาเร็วที่สุดแต่นั่นไม่ใช่ต้นเหตุของความพ่ายแพ้ทั้งหมดที่ไม่ขอแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น พร้อมชมนักเตะทุกรายครับสู้จนสุดใจไม่ยอมแพ้ยันเกมหน้านะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทรูแบงคอกยูไนเต็ดที่จะลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลพยายามจะคว้าชัยชนะเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาสู่ทีมให้ได้ครั้งหนึ่ง สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปครับของฉลามชลนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแข้งเทพทรูแบงคอกยูไนเต็ดเวลา 17:30 น.นะครับวันที่ 6 กุมภาพันธ์ถ่ายทอดสดทางช่องทาง AIS Play ครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือการอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับช่วงนี้เราก็พยายามที่จะให้กำลังใจชุด U23 นะครับในรอบรองชนะเลิศนะครับผมมั่นใจว่าทีมชาติไทยของเรานะครับจะสามารถผ่านเข้าไปรอบชิงเจอกับเวียดนามได้นะฮะอันนี้ก็ต้องลุ้นกันนะครับเพราะว่าด้วยศักยภาพของเด็กเราเนี่ย19 ปีก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าลุ้นนะฮะเพราะยังไงเนี่ยถ้าเกิดเรามีการพัฒนาการขึ้นแล้วก็วางแผนเรื่องของการทำเกมรุกที่เฉียบคมมากกว่านี้นะครับผมเชื่อว่าในรอบหน้าเนี่ยเวียดนามต้องมีร้องแน่ๆนะฮะก็เป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ